วันนี้มาเปิดไฟนะคะที่เซ็นทรัลเวิลด์ดีใจมากคือก่อนรับงานเนี้ยเราก็ถามเปาก่อนเลยว่าเปาอยากมาไหมเปาก็อยากมาเพราะว่าเขาชอบแบบต้นคริสต์มาสแล้วก็ชอบไฟแล้วก็ได้ที่เห็นว่าเขาสนุกมาก enjoy อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าต้นคริสต์มาสที่นี่ยิ่งใหญ่ระดับโลกเลยนะแล้วก็แบบคนรอคอยแล้วก็ให้ความสนใจแล้วก็ดีใจแล้วก็วันนี้แบบมีม้าหมุนเป็นติดชวารอฟสกี้อะไรเยอะแยะแบบ happy มากค่ะ
ปกติเราชอบเทศกาลแบบนี้อยู่แล้ว
ชอบไหมคะเปาชอบคริสต์มาสไหมคะ ชอบไหมคะ ชอบ แบบเซเลบนิดนึงแบบ ก็คือความหมายว่าชอบนะคะอ๋อค่ะ
ไฟสวยไหมคะไฟสวยไหม
ไฟสวยไหมคะลูก สวยค่ะสิลูกเปาชอบตัวอะไรคะ คะ monkey ค่ะ ชอบ monkey ค่ะ
อ่ะพี่กิฟต์เชิญชวนหน่อยละกันค่ะมาถ่ายรูปกัน
ค่ะก็อยากเชิญชวนนะคะ ให้ทุกคนนะคะมาเที่ยวที่ลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ มาดูไฟกันมาถ่ายรูปกันรับรองเลยว่าไม่ผิดหวังแน่ๆ เราไปมาหลายประเทศแล้วเหมือนกันไม่ค่อยเจอที่ไหนที่แบบมีไฟเยอะแล้วก็สวยขนาดนี้อยากให้มาเที่ยวกันเยอะๆขอเบาๆสิคะมาเที่ยวกันเยอะๆค่ะ เบาๆค่ะมาแบบสายลม
อ่ะพี่กิฟต์ถามถึงเรื่องรูปนะคะแบบปิดคอมเมนต์รูปพี่แมทไปเป็นแบบยังไงบ้าง
ค่ะ อ๋อเอาจริงๆกิฟขอพูดแค่ในส่วนของกิฟเนาะคือเรื่องอื่นกิฟไม่อยากไปยุ่งเพราะกิฟไม่ได้รู้เรื่องอะไรก็กิฟก็เป็นเพื่อนแมทปกติแล้วก็เราก็ไปถ่ายละครด้วยกันเราก็เจอกันก็ถ่ายรูปทุกครั้งแล้วก็กิฟไม่มีทีมกิฟรักทั้งพี่แอฟแล้วก็รักทั้งแมทเพราะฉะนั้นเรื่องนี้กิฟไม่ได้ถาม detail อะไรใครก็ไม่อยากยุ่งแล้วตอนแรกคือเราก็เขียนออกตัวไว้แล้วว่าเอ้ยเราก็เจอกันปกตินะคือเราก็ถ่ายกันนะเดทถ่ายกับทุกคนเราก็ลงเป็นปกติของเราแต่ว่าก็จะมีคนเข้ามาดราม่านิดนึงเราก็ไม่อยากให้มาเถียงกันนะคะก็เลยคิดว่าปิดดีกว่าปิดคอมเมนต์ไปซะแค่นั้น
ก่อนลงรูปเราก็คิดหนักอยู่แล้วว่ามันต้องกลายเป็นประเด็นแน่นอน
และเอาความจริงมาค่ะไม่ได้คิดอะไรเลยเพราะว่าเราไม่ได้เกี่ยวอะตัวเราไม่ได้เกี่ยวแล้วก็มันเป็นการทำงานนะคะมันก็ไม่เกี่ยวกันแล้วก็เราก็ถ่ายรูปกับเพื่อนเราปกติอะไรอย่างเงี้ยกิ๊บคิดว่ามันคนที่เป็นคนอื่นที่ไม่ใช่คนที่เกี่ยวกับ บุคคลที่เป็นข่าวเราว่าน่าจะใช้ชีวิตได้ตามปกตินะคะ
อย่างเราไปคอมเมนต์ของรูปพี่แอฟด้วยมันก็มีคอมเมนต์มาถึงพี่กิฟต์เหมือนกันแบบ
อ๋อก็
ให้นกสองตัวอะไรเงี้ยได้เห็นบ้างไหม
ทำไมอะคะเราก็อยู่ในวงการเราก็กิ๊บว่ามีหลายคนไม่ใช่แค่กิ๊บที่สนิททั้งพี่แอฟแล้วก็สนิททั้งแมทคือเรื่องข้างในเราไม่รู้เป็นยังไงเพราะเราก็เป็นคนนอกอะนะคะเราก็คอมเมนต์พี่แอฟมาตลอดอยู่แล้วเรา
อืม
follow กันแล้วก็น้องปีใหม่ก็รักเป่าเปาเราเจอกันตลอดอยู่แล้วคิดว่าพวกเราไม่รู้เรื่องด้วยไม่ต้องเอาเราไปเกี่ยวอะค่ะไม่เกี่ยวเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าแบบพอมีปัญหากันเราทุกคนต้องแบบแบ่งแยกกันหมดอะไรเงี้ยคนอื่นที่ไม่รู้เรื่องก็ไม่จำเป็นต้องแบ่งอะไร
เราอยากจะบอกอะไรกับบางคนที่เขาแบบ
โซเชียล
แยกแยะไม่ออกบ้าง
ไม่บอกค่ะไม่เกี่ยวไม่ต้องเอากิ๊บไปเกี่ยวดีกว่าแล้วก็กิ๊บก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนเพราะแต่ละคนก็มีความรู้สึกแล้วก็มีความคิดในแบบของตัวเองเนาะเราไม่สามารถก้าวก่ายได้แค่ในพื้นที่ของเราเราก็รักษาในตามระเบียบของเราแค่นั้นเอง
คือหลังจากเราก็ ลงรูปคู่แมทอะไรได้
ก็ลงปกติลงกับทุกคนก็ลงกับณเดชน์ลงกับแมทลงกับทุกคนเราไปเราก็ลงกับเพื่อนเราปกติไม่มีอะไรอะค่ะ
อย่างที่เราลบไปเหมือนมันกลัวมันกระทบกระเทือนจิตใจของแมทด้วยอย่างนี้
เรารู้สึก คือคิดไม่ได้ลบนะแค่ปิดคอมเมนต์จะได้ไม่ได้ให้แบบคือไม่ได้คิดว่าจะกระทบกระเทือนว่าแมทจะมาอ่านหรืออะไรแต่กิ๊บแค่รู้สึกว่ารูปมันน่ารักของกิ๊บอะแล้วกิ๊บก็ไม่อยากให้ใครมานั่งเถียงกันแทนที่จะดูกันแล้วก็แบบ
ปิด
happy อะไรอย่างเงี้ยคือถ้ารู้สึกว่ามันมีคอมเมนต์แล้วเขาอ่านแล้วไม่ happy ก็ไม่เป็นไรเราก็ปิดไปดีกว่าจะได้ไม่ต้องมานั่งเถียงกัน แค่นั้นเอง
แบบน้องมีคอกับพี่บีหน่อยแล้วร้องไห้
อ๋อเป่าเปาคิดถึงป๊าไหมคะลูกคิดถึงเป่าเปางอนป๊าเหรอคะลูกใช่ไหมคะตอนแรกอะ เพราะว่าป๊าไปไหนคะป๊าไปไหนลูก ป๊าไปทำงานที่จีนใช่ไหมคะ เศร้าเศร้าอย่าถามถึงเดี๋ยวร้องไห้
เห็นพี่ก็ร้อง
เพราะ ว่านานนานแล้วที่ไม่ได้เจอกันเขารู้สึกว่าแบบคือช่วงหลังๆที่ทำงานหนักด้วยตั้งแต่แบบเปิดตัวครีมไฮลาบูอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบออกงานตลอดแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบไม่ค่อยมีเวลาเขาก็เลย งอนว่าแบบไม่ได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยเราออกรายการตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนั้นเป่าๆไปทำยังไงพี่พ่อพี่ถึงแบบร้องไห้
ไม่คุย ไม่คุยแล้วก็หันหน้าหนีแล้วก็งอนบอกให้ปิดไปปิดไปบอกป๊าไม่มานอนกับเปา ป๊าไม่มากอดเปาอะไรอย่างเงี้ยเขา
แล้วหลังไมค์บี้ว่าไงบ้างเบื่อ
ก็ร้องไห้ไงพ่อจะทำอะไรได้ร้องไห้ก็คิดถึงลูกสงสารลูกอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวเราจะรีบเคลียร์งานเราก็แบบรีบไป ใช่ไหมคะลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรหายงอนแล้วเนาะเดี๋ยววิ่งไปหาป้าโอเค โอเค ขี้งอน ผู้หญิงคนนี้ขี้งอนมาก
ตอนนี้คุยกันแล้วใช่ไหมคะแล้ว
ก็คุยกันแล้วแต่ว่าถ้าแบบวันไหนที่ไม่ค่อยได้คุยสัก2 วันเงี้ยก็จะเริ่มแบบนิดนึงมีอาการเหมือนแฟนอะเหมือนแฟนงอนกัน
อย่างนี้เราจะบอกสอนน้องยังไงบ้าง
เราก็สอนเขาตลอดว่าป๊าไปทำงานหาเงินป๊าไปทำงานหาเงินมาเลี้ยงใครคะ เลี้ยงเปาใช่เขาก็รู้แต่ว่าก็คิดถึงนะเนาะคนมันคิดถึง
โอเคโอเค
อย่าเปิดนมแม่ต่อหน้าสิ ยังไม่ค่อยมีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่ๆก่อน
อะไรหลุดวะ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายพี่ก่อนบ๊ายบาย
พี่กิฟต์
จอยจอยแนวนอนเผื่อหน่อยดิ
ขอโทษพี่เต้
พี่กิฟต์ กล้องนี้นะครับ เป้า
แก้ว
เอาแล้วมันไปไหนอ่ะ